สวัสดีวันหยุดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ มาพบกับผมนะครับ เก่งพรพ่อโสธรนะครับ มาส่องพระนะครับ ดูพระกันเช่นเคยนะครับ กับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมา เหมือนแนะนำเพื่อนๆพี่ๆแล้วกันนะครับ แนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่กดติดตามผมมานะครับ สองพัน กว่าคนนะครับ หรือ สองพัน กว่าซับนะครับ ก็คือครับ พระองค์เนี้ย พระองค์นี้นะครับ ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆว่านะครับ พระองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เจอที่ไหนนะครับเนาะ เจอที่ไหนนะครับ ผมแนะนำว่านะครับ ให้เก็บนะครับ ให้รีบเก็บนะครับ ด้วยความที่พระนะครับ ตอนนี้ยังไม่แรงมากนะครับ แต่ผมว่าเขาน่าเก็บ เพราะเกจิดังๆร่วมเสกนะครับ เป็นพระของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นะครับ น่าเก็บตรงนี้นะครับ แล้วผมจะมาบอกคุณเพื่อนพี่ว่าน่าเก็บอะไรยังไงนะครับเนาะ ก็คือเอาเป็นว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเจอพระรุ่นนี้นะครับเนาะ ให้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ได้ครับเนาะ ผมดูเป็นพระดีมีอนาคตนะครับ เก็บไปได้ครับเพื่อนๆพี่ๆ น่าเก็บเพราะอะไรนะครับ ก็คือครับนี่ นี่ครับ ก็นะครับ เป็นพระนะครับ เป็นพระนะครับ พิชิตมาร พระผงพิชิตมารนะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิธรรมธัชนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ร่วมปลุกเสกนะครับ เป็นพระที่สร้างปีหนึ่งสี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพระปีหนึ่งสี่แล้วที่เพื่อนๆพี่ครับนี่ ใครแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ คืนเงินครับ นะครับ คืนเงินไปออกบัตรนะครับ คืนเงินนะครับ จากนี่ครับผมนี่ นี่ครับ สถาบันนี้นะครับเนาะ สถาบันนี้นะครับ คืนเงินนะครับ เป็น เป็นสถาบันที่ผมมองว่านะครับ น่าจะสากลที่สุด น่าจะสากลนะครับ ต้นๆนะครับ ในตอนนี้นะครับ นี่ครับ คืนเงินนะครับ เป็นของ ผมขอไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับ เป็น เป็นของเซียนดังระดับประเทศนะครับเนาะ เซียนดังระดับประเทศที่เซ็นทรัลนะครับ ผมขอเอาย่อเขานะครับ เซียนดังประเทศ เซียนดังระดับประเทศนะครับ ก็ปอปานำหน้านะครับ กับบอใบไม้นำหน้านะครับ กับทีมงานของเขานะครับเนาะ นะครับ เซียนดังระดับประเทศนะครับ เพื่อนๆพี่ที่สายออกบัตรน่าจะทราบนะครับ ก็ปกบนะครับเนาะ ระดับประเทศนะครับมีไม่กี่คนละครับเนาะ นี่ครับ ก็คือ สำนักนี้นะครับพูดกันตรงๆนะครับ ผ่านยากครับ ผ่านยากนะครับ ผ่านยากมากก็คือพระ ถ้าไม่ดีคือเขาบอกไม่ดีเลยนะครับจะผ่านยากครับ ได้ใบยากมากนะครับก็เลยถึงว่ามีมาตรฐานพอสมควรนะครับ แล้วพระรุ่นนี้ครับนี่คืนเงินคือ เขา ไม่ เขาไม่ออกใบให้นะครับเพราะนะครับ พระไม่เกครับเนาะพระไม่เก นะครับพระไม่เกแต่เขาไม่ออกใบให้ครับ นะครับพระไม่เก แต่เขาว่าแท้นะครับแต่ไม่เกครับ เนาะแต่เขาไม่ออกใบให้ครับนี่ ทั้งๆที่พระรุ่นนี้นะครับก็มีลงหนังสือพิมพ์นะครับลงหนังสือพระนะครับ มากมายครับแต่ พระแท้ครับเนาะ คืนเงินเขาไม่ออกใบให้ครับนี่ครับ เพื่อนๆพี่คิดง่ายๆนะครับจะไปมองว่านะครับพระไม่ทราบที่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมีชื่อบอกชัดเจนครับ แต่ทำไมไม่ออกใบให้นะครับอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ ไปออกมานะครับถ้าพระเกครับนี่ พระเกจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ไม่แท้นะครับนี่ ไม่แท้ครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ นี่ครับ พระไม่แท้จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ จะเป็นอย่างนี้มาเลยนะครับ ก็ ขนาดนะครับจะไปว่าพระลึกลับนะครับพระลึกลับบางองค์นะครับที่ที่ส่งไปนะครับยังไม่ทราบที่เลยครับผมอ่ะผมยังไม่ทราบที่นะครับส่งไป ก็โดน มาอย่างนี้นะครับ แสดงว่าทีมงานเขา เขาแม่นพอสมควรนะครับแต่พระทราบที่นะครับนี่ น่าเก็บนะครับ น่าเก็บเพราะอะไรครับ เพราะ พูดกันตรงๆนะครับพระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ แพงทุกรุ่นครับมีราคาเล่นหาทุกรุ่นนะครับผม นะครับ มีราคาเล่นหาทุกรุ่นนะครับ พูดง่ายๆปู่ทิมละหารไร่คือแพงทุกรุ่นว่ากันง่ายๆนะครับผม ถ้า องค์นี้นะครับถ้ามีใบขึ้นมานะครับมีใบขึ้นมาผมมองว่านะครับ มันจะทำให้พระท่านที่หลักๆที่อยู่ใน ที่หมุนเวียนอยู่ในสนามนะครับมันจะกระทบอย่างรุนแรงนะครับ นี่ครับ ในความคิดผมนะครับที่ทำให้ เพื่อนๆพี่ๆแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กดติดตามกันมานะครับ สองพัน กว่าคนเนี่ยเก็บนะครับเก็บไว้ เก็บไว้ใช้นะครับเก็บไว้หรือว่าเก็บไว้ใช้ได้นะครับเพราะเป็นพระแท้นะครับนี่ครับการันตีโดยนี่นะครับ นี่ครับพระไม่เก๊นะครับผมนี่ นี่ครับจากทีมงานที่ระดับประเทศนะครับปอป่าและบอใบไม้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆพี่ที่ไม่ได้สายออกบัตรก็อยากทราบคิดภาพไม่ออกก็ inbox มาถามได้นะครับเนาะว่าปอปลากับบอยไม้คือใครนะครับนี่ ก็ ดังนั้นเขาสมัยของสำนักนี้ผ่านยากครับนี่ ถ้าเกครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับปุ๊บยิงเลยเขาไม่มีมาแบบยึกยักนะครับนี่แต่อย่างนี้คือ มันมีนัยยะครับ นะครับ กลัวจะทำให้ของหลักๆในใน ในตลาด ราคาร่วงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ แท้ครับเนาะแต่ไม่ออกบัตรให้นะครับ ผมมองไปว่า จะทำให้พระหลวงปู่พระหลวงปู่ทิมท่าน ในในตลาดที่เล่นเล่นกันนะคือแพงทุกรุ่นครับพระหลวงปู่ทิมละหารไร่นะครับแพงทุกรุ่นครับ จะทำให้ถ้าสมมุติพระองค์นี้นะครับเนาะสมมุตินะครับเพื่อนๆพี่มีบัตรขึ้นมาครับป้างเปี้ยงวางประกบปุ๊บ มีบัตรขึ้นมาจากสำนักนะ ปอปลาและบอใบไม้นะครับมีใบขึ้นมาสมมุตินะครับเพื่อนๆพี่ลองคิดภาพครับ ตอนนี้นะครับ ราคาไม่ราคายังไม่แพงมากนะครับ มีใบขึ้นมาตุ้มเพื่อนๆพี่คิดสภาพดูพระที่ พระหลวงปู่ท่านหลวงปู่ทิมท่านที่อยู่ในสนามตอนเนี้ย ที่อยู่ในตลาดตอนเนี้ยจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ ก็อย่าว่า พระหลวงปู่ทิมอ่ะแพงทุกรุ่นเลยครับขนาด รุ่นหลังๆมายุคหลังๆมานะครับที่ พูดกันประมาณว่ามวลสารของหลวงปู่ทิมมวลสารผงพายอะไรเงี้ยครับมีมวลสารปู่ทิมมีมวลสารผงพายก็ยังแพงเลยครับยังเล่นหาเลยครับเพื่อนๆพี่คิด คิดแค่นี้นะครับเนาะ ก็คือเพื่อนๆพี่เก็บไปนะครับเพื่อนๆพี่ก็อย่างน้อยก็การันตีได้อย่างหนึ่งนะครับนี่คำตรงนี้ครับ คือไม่เก๊ครับผมนี่ไม่เก๊ครับ ผมคิดว่าเก็บได้รอรอเวลาเท่านั้นเองครับ เนาะ รอเวลานะครับตาม สไตล์การเล่นนะครับเนาะถ้าพระหลักๆคนเก็บ เข้าตัวหมดคนเก็บแบบนิ่งเงียบเก็บหมดเขาไม่มีของเล่นนะครับเขาก็จะมาเล่นอย่างอื่นแทนเขาก็จะมาเล่นของที่ยังมีอยู่นะครับ เป็นเลยพระที่น่าเก็บและดูดีมีอนาคตนะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้รอเวลาได้ครับนะ ก็มานะครับคร่าวๆนะครับก่อนจะจบนะครับ ก็มานะครับ ลายนามแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่จะใช้นะครับลายนามเกจิที่ร่วมเสกนะครับคือไม่ได้มีแต่หลวงปู่ทิมละหารไร่นะครับผม พระรุ่นนี้นะครับพระผงพิชิตมารนะครับจัดสร้างโดยมูลนิธิธรรมธัชนะครับ มีลงหนังสือนะครับมีลงหนังสือพิมพ์นะครับปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม พระคณาจารย์นะครับปลุกเสกร้อยแปดรูปนะครับ เอาคร่าวๆนะครับเนาะ หลวงปู่ทิมนะครับละหารไร่นี่ครับหลวงปู่โต๊ะนะครับประดูชิมพี่ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผม วัดแดงเขาบันไดอิฐครับวัดทบชนแดนครับ พ่อเงินวัดดอนยายหอมครับปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วครับพ่อเปิ้ลบางพระครับพ่อเนื่องจุฬามณีนะครับ พ่อขอมไผ่ลงงัวครับ พ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับพ่อเสงบางนานะครับพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับนี่ครับคร่าวๆครับเพื่อนๆพี่ แล้วเพื่อนๆพี่ๆอ่ะคิดว่าน่าเก็บน่าใช้ไหมล่ะครับ อีกครั้งครับเนาะ ไม่คือไม่เก๊ครับ <laughs> ไม่เก๊ครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่ครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เจออะไรก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่กดติดตามกันมาและรับชมนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับช่องเก่งปันโป้โสธรให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ